จริงคนเราเกิดมาเสื้อผ้าไม่มีพันมาด้วยกัน ทำไมจึงต้องเหยียดยันยกตนแบ่งชั้นยามกันด้วยเราแปลกนักหนา
หากถามว่าเป็นนักร้องนักแต่งเพลงแนวไหนก็คงนิยามให้ระดับศิลปินแห่งชาติครูนครถนอมทรัพย์หรือว่าครูกุงกาดินไม่ได้จริงๆนะคะเพราะนอกจากจะเป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงรวมถึงสายแสดงโชว์แล้วผลงานที่ผ่านมาการันตีฝีมือชั้นครูทำมาหมดค่ะลูกทุ่งลูกกรุงจนมีลูกศิษย์ลูกหามากมายแถมยังเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเสียงชิปมังขอหน่อยค่ะ
อุอีอุอาอา
อย่างนั้นเลยนะคะที่เบื้องหลังความสามารถในฐานะศิลปินค่ะครูท่านวางแผนมาดีตอนสมัยที่ร้องเพลงทำโชว์ชิปมังเลียนแบบเพลงต่างประเทศค่ะเอาทำนองดังมาแปลงนะคะอะไรดังปุ๊บแปลงปั๊บแบบนี้เลยรวมไปถึงปรับลุคจนคนฟังต้องอึ้งค่ะทานหน้าดำปากขาวทั้งหมดมาจากความคิดที่อยากจะทำอะไรให้วงการเพลงไทยในเวลานั้นตื่นเต้นแล้วก็ไม่มีใครทำเรียกกระแสกระจายเลยล่ะค่ะ
เสียดวงใจอยู่
พี่ลุ่มหลงรักน้องพี่ปองไม้มานานวัน ฝันไว้หมายมัน จะสุขสันต์
ไม่รู้ว่าต้องเชิญครูมากี่เทปถึงจะเล่าชีวิตของครูหมดจริงๆนะคะเพราะว่าคุณครูทำผลงานมาเยอะมากหลากหลายก็ต้องเล่า สั้นๆผ่านศิลปินในยุคนั้นก็คือโคสิตนพคุณนะคะที่รู้จักครูกุงกาดินจากคำแนะนำของครูฉลองวุฒิวัยที่ตอนนั้นเป็นหัวหน้าวงเริงนภาฟ้าบางกอกนี่แหละค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าตอนที่รู้จักกันตอนนั้นคุณอาโคสิตนพคุณเนี่ยใช้ชื่อว่าฉลาดเริงนภานะคะแต่พอเจอครูกรุงชีวิตพลิกผันอีกชื่อมิตรไมตรีนะคะสรุปก็คือมีชื่ออะไรบ้างฉลาดเริงนภามิตรไมตรีโคสิตนพคุณ
3 ชื่อเลย
โอ้โห3ชื่อไปเลยนะคะชื่อสุดท้ายนี้ก็เรียกว่ามาเปลี่ยนเป็นหนที่3นักฟังก็คุ้นเคยมากๆเลยละค่ะ
ครูมงคลอมาตยกุลเนี่ย ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องนำไปรู้จักกับ หลวงพ่อองค์หนึ่งอยู่ จังหวัดลพบุรี ก็จะต้องไปรับสัจจะ แล้วก็ไปดูฤกษ์ยามใหม่ที่จะนักร้องแต่ละคนเนี่ยจะตั้งชื่อ ถ้ำคูหาสวรรค์ ครูมงคล ก็พาไปรู้จัก หลวงพ่อจุน แล้วก็ เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโคสิตนพคุณ
ครูเป็นนักร้องเพลงสากลมาก่อน สมัยที่ครูเป็นนักร้องที่เรียกว่าถ้าเป็นยุครุ่งเรืองของครูอะ ยุคครูมีเงินอะนะเงินท่วมตัวดีกว่าใช้เงินท่วมตัวดีกว่าเพราะว่าเงินที่ครูได้เนี่ยเหมือนแบงก์กงเต็กเลย มันได้ง่ายเหลือเกินใช่ไหมเอาไปฉีกทิ้งอะไรเล่นก็ได้นี่มัน มันอย่างนั้นเลยจริงๆอ่ะเพราะว่าครูเป็นนักร้องที่ทั้งเดือนครูไม่มีเวลาว่างเลย ตอนนั้นก่อนวงจุฬารัตน์ยังไม่เกิดนะ วงจุฬารัตน์ยังไม่เกิดเพราะวงจุฬารัตน์ที่เรามาตั้งกันปี 2500 นะตอนนั้นครูเป็นนักร้องอยู่กองดุริยางค์ทหารบกแล้วไปอยู่ทหารอากาศแต่ครูเป็นนักร้องเหมือนอิสระชิปมังเนี่ยมันก็มาจากเพลง Witch Doctor I told the witch doctor I was in love with you บัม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 แล้วโอ้ร้องแล้วเต้นโอ้โหคนชอบแล้วครูดัดเสียงแล้วเล่นแล้วก็มอมหน้านะ มอมหน้า บัมปีแล้วทาปาก
ดูหรือน้ำใจ โทเอ๋ยกระไรหรือพี่ได้ลง
ต้องชวนคนสนิทอีกท่านมานะคะ เป็นศิลปินแห่งชาติเหมือนกันพ่อชัยชนะบุญโชติค่ะ มาพร้อมกับขวัญใจแม่พิกุลบุญโชติภรรยานะคะ ถ่ายทอดบทเพลงของครูกุงค่ะ ล่าสุดครูกุงคุณผู้ชมอายุวัยเลข9แล้วนะคะ แต่ยังจะมีเพลงใหม่แท็กทีมกับศิลปินรุ่นใหญ่มาสร้างความคึกคักให้แฟนเพลง ชื่อเพลงสดใสวัยชราค่ะ เดี๋ยวจะลงช่อง YouTube ให้เอาไปใช้ฟรีเลย เอาไปเต้นกันเพื่อสุขภาพของคนรุ่นใหญ่นะคะ เจอกันบ่าย 3 โมงพรุ่งนี้สารพันลั่นทุ่งบางเขนจ้ะ
ฉันทิ้งพี่ไป ไม่เคยเลีย